ทำอะไรอยู่คะลูก
ขี่จักรยานให้กับน้อง
เล่นกับฮาชิอยู่ใช่ไหมฮาชิไปเลยไปเลยไปตามเจเจเรา ไปตามเจเจฮานาแล้วอุ้ยระวังระวังระวังชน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 ฮานาอุ้ยนั่นอะไรอะฮานาอุ้ยชักโครกนี่ฮานาเราไปเปิดฝาดูแล้วมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า อุ้ยมีหัวด้วย skibidi ชักโครกหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว skibidi ไล่ตามแล้วน้องฮาชิน้องฮาชิหนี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  หนีแล้วครับหนีแล้วอุ้ยระวังระวัง skibidi ไล่กินแล้ว ฮานาไม่ได้การแล้วฮานาต้องไปตามหากล้องวงจรปิดกัน กล้องวงจรปิดอยู่ไหนลูก เร็ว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  skibidi ไล่กินแล้ว skibidi ไล่กิน ตามตูดมาแล้วตามตูดมาแล้วเร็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 ว ไหนกล้องวงจรปิดมาหรือยัง น้องฮาชินั่นไง Camera Girl ไปตามแล้วไปตามแล้ว Camera Girl มาช่วยแล้วไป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 เลยกดชักโครกกัน skibidi ยังอยู่หรือเปล่าเอายังอยู่ยังอยู่กดชักโครกแล้ว Camera Girl กดเลยกดเลย